สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ห้า ทริคในการอัพยอดขายให้กับแพลตฟอร์ม Delivery กัน มีอะไรเดี๋ยวเราตามไปดู ผมอยากจะชวนพี่ๆเจ้าของกิจการทุกคนนะ มานั่งเป็นลูกค้าเหมือนผม แล้วเราก็นึกดูนะฮะว่าถ้าวันนี้เราจะสั่งอาหารสักหนึ่งจานบนแพลตฟอร์มของทาง LINE MAN เนี่ย เราจะมีสั่งอะไรกันบ้าง เราก็มีหลากหลายเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเลือกดูร้านอาหารนะครับ แต่นะฮะ แต่ร้านอาหารกลุ่มแรกที่เราจะตัดออกก็คือความไม่น่าเชื่อถือนั่นเอง ไม่น่าเชื่อถือจากอะไรบ้างครับ จากรูปภาพนะ จากรูปภาพเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลย เพราะว่าเมื่อร้านเราไปอยู่บนแพลตฟอร์ม Delivery เนี่ยมันไม่มีหน้าร้าน ความน่าเชื่อถือจะอยู่ที่รูปภาพนั่นเอง ข้อที่หนึ่งเลยอยากให้ทุกๆคนนะครับมาใส่ใจในเรื่องของตัวรูปภาพกัน ก็รูปภาพผมแบ่งเป็นทั้งหมด สอง เรื่องนะฮะ เรื่องที่หนึ่งก็คือรูปภาพโปรไฟล์นะฮะ ตามนี้เลยนะครับถ้าที่ดูนะครับจะเห็นจากภาพตัวอย่างเนาะ ภาพตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจะเป็นภาพตัวอย่างของร้านที่เอาโลโก้นะครับที่ร้านตัวเองยังไม่ดัง หรือแม้แต่กระทั่งเอาภาพร้านอาหารที่อยู่บริเวณหน้าร้านเนี่ยมาใส่บนแพลตฟอร์ม Delivery แต่ผลลัพธ์ออกมาครับทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันมันดูไม่น่ากินเนาะ ภาพหน้าร้านเฮ้ยมันก็ไม่สะอาดนี่หว่า ดังนั้นแบบนี้นะฮะกากบาทเลยไม่ควรทำนะ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือตัวนี้ นะฮะ ถ้าโลโก้ร้านเรายังไม่เด่นนะครับ เอาภาพอาหารใส่เข้าไปเลยนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะถ้าคุณใส่ภาพอาหารหลาย ๆ อย่างลงไปในภาพภาพเดียวที่เป็นโปรไฟล์เนี่ย มันจะดูไม่ออกครับ เลือกแบบหมัดฮุกดีกว่าหมัดแย็บนะฮะ ใส่ไปเลย ถ้าร้านนี้เป็นร้านขายขนมปังไส้เยิ้มนะฮะ เอาไปเลยครับ สองสาม ตัว ภาพเยิ้ม ๆ ดูน่ากิน เห็นแล้วแบบต้องคลิกเข้าไปแล้ววันเนี้ยฉันต้องกินมันให้ได้ แค่นี้แหละครับ มันเป็นใบเบิกทางแล้วในการให้เข้ามาดูร้านอาหารร้านเรา จากนั้นฮะ สิ่งที่ต้องใส่ใจเรื่องที่สอง หลังจากที่เราได้ดูเรื่องของภาพโปรไฟล์แล้วเนาะ ตัวใหญ่แล้วเมื่อผ่านประตูมาปุ๊บที่เหลือเนี่ยเป็นบ้านเราละต้องตกแต่งให้สวยครับ นั่นก็คือภาพอาหารนะฮะภาพอาหารเนี่ยเราจะต้องเน้นนะฮะในเรื่องของการถ่ายภาพอาหารให้สวยให้น่าทานนะครับมีเทคนิคอะไรบ้างผมหยิบยกมาเป็น guideline ง่ายๆ ห้า ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนะครับเวลาเราจะถ่ายภาพอาหารสักหนึ่งจานเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องของแสงด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ต้องดูแลเรื่องของการถ่ายภาพนะครับเมนูส้มตำเนี่ยผมก็จะใช้แสงสองแบบนะครับคือแสงสตูดิโอคือการจัด lighting นะครับกับแบบที่สองนั่นก็คือใช้แสงธรรมชาตินะก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับเพราะแสงสีจะทำให้อาหารมันดูดีขึ้น และก็ดูน่าทานมากขึ้นนั่นเองเนาะแต่ระวังนะฮะระวังเรื่องเงาด้วยเนาะโอเค ข้อที่สองนะครับกับข้อที่สามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของมุมกล้องละ เราจะใช้ประมาณ สอง ส่วนนะครับก็คือมุม top ครับหยิบมือถือข้างบนถ่ายลงมาเลยนะถ่ายลงมาเนี่ยจะได้ภาพอาหารที่ดูมีความวาไรตี้มีความหลากหลายนะครับมันเป็นการ present วัตถุดิบในจานที่มีเยอะนะฮะแต่ข้อควรระวังเลย ถ้าวันเนี้ยแสงอะครับเราอยู่ในสตูดิโอแล้วไฟมันอยู่ข้างบน เวลาเราถ่ายจากบนลงล่างอะครับมันจะเกิดปัญหาเป็นเงาขึ้นระวังด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือการใช้วิธีการถ่ายแบบมุม สี่สิบห้า องศา มุม สี่สิบห้า องศาคือมุมสายตาที่เรามองอาหารหนึ่งจานนั่นแหละมันเป็นมุมยอดฮิตมหาชนเลย ไม่ว่าใครจะถ่ายลงโซเชียลก็จะใช้มุมนี้ ถ้าใครจะถ่ายเมนูแบบนี้นะครับผมแนะนำส่วนตัวว่าให้เอาวัตถุดิบอาหารต่างๆครับมากองบริเวณด้านหน้าพอถ้าคุณถ่าย สี่สิบห้า องศาแล้วคุณจัดอาหารเหมือนเสิร์ฟจริงอ่ะปรากฏกุ้งเนาะในข้าวผัดหนึ่งจานอ่ะคุณอาจจะมีกุ้งประมาณ เจ็ด ตัว กุ้งมันไปล้อมอยู่ด้านหลังด้านหน้ามีเวลาถ่ายภาพมาปุ๊บเฮ้ยทำไมร้านนี้ให้กุ้งน้อยจังดังนั้นเอามากองด้านหน้าให้หมดนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเทคนิคข้อที่สี่นะฮะนั่นก็คือการหยิบอาหารออกมานะครับแล้วก็ทำในเรื่องของการยืดนะฮะวันนี้ถ้าผมจะขายพิซซ่าถาดหนึ่งนะผมถ่ายมุม top ได้ไหมมันก็ได้นะแต่มันจะมีน่ากินมากกว่านั้นฮะถ้าเราจับพิซซ่ามาแล้วยืดเพื่อให้เห็นความยืดของชีสนะฮะมันก็จะดูน่ากินเนอะหรือแม้แต่กระทั่งนะครับการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ดึงขึ้นมาเส้นสปาเกตตี้ที่ดึงขึ้นมานะฮะมันก็จะดูทำให้อาหารจานนั้นเนี่ยมี movement ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ดึงขึ้นมามันน่ากินมันมีความร้อนดังนั้นเนี่ยอาหารบางประเภทเราลองฝึกดูก็ได้นะครับว่าอะไรที่เราจะเอาออกมาแล้วก็มีการยืดมีการฉีกให้มีการทำอะไรเกี่ยวกับอาหารนอกจากการถ่ายเป็นภาพนิ่งนะฮะและข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าเราจะเป็นการถ่ายแบบ close up ไปที่ตัวอาหารนะฮะเราจะใช้เทคนิคพวกนี้ครับกับอาหารที่มีรายละเอียดนะฮะอย่างเช่นหมูทอดนะครับที่เราจะ close up ลงไปแล้วเราก็จะเห็นชิ้นของหมูฉ่ำๆนะฮะอาจจะซ้อนด้วย layer ที่มันเป็นชีสนะฮะเป็นหมูทอดทงคัตสึนะฮะก็จะดูน่ากินสเต็กนะครับในการตัดหนึ่งชิ้นแล้วก็ close up ลงไปให้เห็นเลยครับว่า medium rare คืออะไรบ้างนะฮะหน้าตามันน่ากินขนาดไหนดังนั้นอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเมนูอาหารที่มีรายละเอียดในชิ้นของมันนะครับแนะนำให้ถ่ายแบบ close up ได้เลยแล้วมันจะน่ากินมากขึ้นครับ